สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ คืนวันที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องนะครับ เงียบมืดมา มืดมาค่ำมานะครับ อากาศเงียบท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศเงียบนะครับ อากาศก็กลับมาเย็นอยู่ 2-3 มื้อนะครับท่านผู้ชม ออกเดินทางนะครับ ทุกเช้าก็อากาศกลับมาเย็น 2-3 มื้อนะครับท่านผู้ชม ทุกวันพระนะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยนะครับ เอามื้อนี้นะครับผม ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยแล้วนะครับ จะพาไปขอพร ขอโชคนำกันนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ฝันดีอยู่นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ฝันดีอยู่ แต่ว่ากะตีบ่ได้บ่เข้านะครับท่านผู้ชม FC ก็รอก็ถามว่าบ่าวเฒ่าฝันหรือยังนะครับ เอามาขอพรขอโชคนำกัน จะฝันบ่คืนนี่นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้ไปซื้อพัดลมมาท่านผู้ชม สาธุบุญกับพี่สาว FC ทางอเมริกานะครับ เพิ่นฝากไปทำบุญใส่สอยดาวนะ ปู่ทุ่งฝนวัดโพชัย ท่านผู้ชม บ้านท่าช่วงนะผม ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ท่านผู้ชม บุญเขาเจ้าวันที่ 9 เมษายน 2568 นะ เพิ่นฝากพัดลมนะครับ ไปใส่งานบุญ ไปใส่สอยดาวนะครับ สาธุบุญนำพี่สาวจากสหรัฐอเมริกานะครับ FC ขอให้เพิ่นและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยนะครับผม เอายกมือสาธุนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระศรีวลี องค์พระแก้วมรกต องค์พระพุทธชินราชนะครับ ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้นะ ขออวยพรให้ลูกหลานและญาติพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้ครับ ให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ให้เพิ่นโชค ให้เพิ่นหมานนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ และพี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับผม อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้เพิ่นได้โชคได้หมานเด้อปู่เด้อนะครับ งวดที่จะถึงนี้ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับ ให้ฝันคิวๆ ให้ฝันแม่นๆ เด้อปู่เด้อ เอาสาธุนะครับผม เอาจังรอจะฝันดีบ่หรือจังใดท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ พัดลมสี่โตนะครับ เอานะครับ มื้ออื่นจังมาฟังนำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 22 มีนาคม 2568 นะครับ เอานะครับ มื้อคืนนะครับ ฝันดีอยู่ท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีกะถามนะครับผม บ่าวเฒ่าฝันหรือยังนะครับ มื้อคืนเป็นคืนวันพระนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยนะครับ ทุกวันพระนะครับท่านผู้ชม ฝันดีอยู่ครับ จะเป็นจังใดงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วก็ฝันดีอยู่นะครับ แต่ว่าตีบ่ได้นะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางความฝันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีงวดเข้านะครับ งวดบ่เข้านะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าฝันจังซี่นะครับ เมื่อคืนก็ฝันกลางดึก ฝันดึกๆ พุ้นละท่านผู้ชมนะครับ ฝันว่าบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นี่ คือเป็นงานบุญนะครับ คือเป็นงานบุญ คนมาเต็มบ้านท่านผู้ชม บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ คือบ้านเราเป็นงานบุญ คนมาหลาย มาเต็มบ้านนะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ไปบ้านเพิ่น ไปในงานนั่นแหละท่านผู้ชม ไปในงานนั่นแหละนะครับ ไปในงานคนหลายนะครับ บ่าวเฒ่านะครับผม ไปพ้อนะครับ ในงานไปพ้อปู่ที่มาในงานนี่แหละครับ เป็นคือเพิ่นเฮ็ดงานบุญนะครับเนาะ ก็ไปพ้อปู่ ไปพ้อปู่ บ่าวเฒ่าเลยว่ากราบนมัสการครับปู่นะครับ นะครับ กราบนมัสการครับปู่นะครับ ในความฝัน ก็ได้คุยกับปู่นะครับ ในความฝันนะ ปู่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระธุดงค์นะครับ มางานในงานเจ๊นี่แหละ บ้านเจ๊เพิ่นนี่แหละ เพิ่นว่าเป็นพระธุดงค์ เพิ่นว่ามางาน มื้อนี้มางานเจ๊เพิ่นนี่แหละ บ้านเจ๊เพิ่น บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ เพิ่นเลยว่าจังซี่ เอ้า ปู่มีแนวจะให้นะครับ ปู่มีแนวจะให้ ในความฝัน ปู่มีแนวจะให้นะครับ เจ๊ลอตเตอรี่นะ เอานะครับผม ถือแผงลอตเตอรี่มาพอดีในความฝันนะท่านผู้ชมนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่ถือแผงลอตเตอรี่มา เอาว่าซั่น ปู่มีแนวจะให้นะครับ เพิ่นก็หยิบลอตเตอรี่นะครับ ในแผงเจ๊ลอตเตอรี่นั่นแหละท่านผู้ชม หยิบให้ใบหนึ่ง หยิบให้บ่าวเฒ่าใบหนึ่งนะครับ เอานี่เนี่ยปู่จะให้เพิ่นว่า ให้โชคให้หมานให้เฮงเด้อเพิ่นว่า นะครับท่านผู้ชม หยิบลอตเตอรี่ให้บ่าวเฒ่าใบหนึ่งในความฝัน เจ๊ลอตเตอรี่ก็ว่า โอ้ เจ๊ลอตเตอรี่ฮ้อง โอ้ ปู่หยิบให้บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าก็รับแล้วก็กราบนบมือสาธุ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ ให้เป็นจั่งบุญ ให้ได้โชค ให้ได้หมานนะครับ ในความฝัน หยิบลอตเตอรี่นะที่ปู่หยิบให้นะครับ หยิบลอตเตอรี่ที่ปู่หยิบให้นะ จำได้คักพี่น้อง เลขท้ายจำได้แค่สามตัวนะครับ จำได้แค่สามตัว เลขท้ายลอตเตอรี่ ถืกใจคักในความฝัน ดีใจคักท่านผู้ชม ถืกเลข ว่าถูกเลขมักของเจ้าของ ว่าถูกเลขมักของบ่าวเฒ่านะครับ จำได้คัก 509 ในความฝันนี่ดีใจคักท่านผู้ชม ว่ามาตรงเลขมักกับของ อ้าว นะครับท่านผู้ชม จำได้คักเลย ว่าตรงเลขมักกับของ เอาให้โชคให้หมานปู่ว่านะครับ ก็รับแล้วก็ยกมือสาธุนะครับ ก็เลี้ยว เจ๊ลอตเตอรี่จะร้อง โอ้ เจ๊ลอตเตอรี่ เพิ่นหยิบให้ใบหนึ่งท่านผู้ชม 509 เห็นชัดดีใจคักท่านผู้ชม เมื่อคืน ตื่นขึ้นก็จนนอนบ่ค่อยหลับท่านผู้ชม ดีใจในความฝันนะครับผม ฝันส่ำนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเอฟซีจะถามว่าบ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่ 167 ท่านผู้ชม บ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่ 167 จะลงให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะลงชุดนี้ละ ปู่หยิบให้นะครับ เพิ่นว่าเป็นพระธุดงค์ ปู่ธุดงค์ เพิ่นว่า มางานนี่แหละ งานอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่แหละ เป็นคืองานบุญพี่น้อง ในความฝันเนาะ คนหลายหลาย เต็มบ้านเจ๊ลอตเตอรี่อยู่นะครับ เต็มบ้านเจ๊ลอตเตอรี่อยู่คนนะครับ ก็เลยไปพ้อปู่นี่แหละ ก็เลยได้คุยนะ ปู่เพิ่นก็เลยเอาหยิบลอตเตอรี่ให้นะครับ ฝันส่ำนี้นะครับ เอา นี่ละ เลขประจำบ่าวเฒ่านี่ละท่านผู้ชม 509 นะครับ และก็บ่าวเฒ่าก็จะลงบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่นี่ 167 นะครับ 509 อย่าตัดให้นะครับผม 09 50 59 นะครับ 167 ก็จะตัดให้ 16 17 67 นะครับท่านผู้ชม นี่ละนะครับผม จังว่าสาธุนะครับ ในความฝันยกมือสาธุ ปู่หยิบลอตเตอรี่ให้ ปู่ว่าเอาให้ได้โชคให้ได้หมานให้เฮงๆ ปู่ว่านะครับ บ่าวเฒ่าว่าโอ้ เป็นจังบุญเด้อปู่เด้อ ในความฝัน ดีใจคักท่านผู้ชม เอานะครับ แนวทางความฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เข้าตั้งแต่งวด 50 พุ้นละนะครับ งวดที่แล้วฝันว่าผู้เฒ่าตีลังกานะครับ และฝันว่าได้ขี่ช้างอยู่คอช้างใหญ่ มัก 93 นะครับ มัก 93 ผู้เฒ่าตีลังกาเลข 9 เป็นเลข 6 ซ้ำท่านผู้ชมนะครับ เอางวดนี้นะครับผม หาผู้ใดมักนะครับ ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้เพิ่นถามมาก็เล่าสู่ฟังนะครับ จะเป็นจังใดงวดนี้ บ่าวเฒ่าก็คิดว่าฝันดีอยู่ คิดว่าฝันดีอยู่ครับ เพราะว่าฝันนะ ปู่หยิบลอตเตอรี่ให้นะครับ หยิบลอตเตอรี่ให้ เห็นชัดเลยพี่น้อง เลขท้ายสามตัวนะ ในลอตเตอรี่นะ 509 ก็จังว่าดีใจมาตรงเลขมักกะของ <laughs> เอานี่ละนะครับ บ่ไปไสวนอยู่นี่ละนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ กับบ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่นะครับ 167 นะครับ บ่าวเฒ่าอายุ 46 ย่าง 47 นะครับ เกิด พ.ศ. 21 ท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าฝันนะครับผม 1 เมษายน 2568 นะครับ ก็ถือว่าฝันดีอยู่ท่านผู้ชมนะครับ งวดที่แล้วก็ฝันดีอยู่นะครับ แต่ว่าหังตีบ่ได้นะพี่น้องเนาะ เข้าตั้งแต่งวด 50 พุ้นละ ฝันว่ารถหาย เอา ฝันว่าบ้านเจ๊ลอตเตอรี่เป็นคืองานบุญนะครับท่านผู้ชม เป็นคืองานบุญคนมาเต็มบ้าน บ่าวเฒ่าก็ไปในงานนั่นแหละนะ ไปพ้อพระธุดงค์ ปู่ธุดงค์นะครับ เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้นะครับ หยิบลอตเตอรี่อยู่บ้าน แผงบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นั่นแหละท่านผู้ชมนะครับ จำได้คักนะครับ เลขท้ายสามตัว 509 นะครับ 509 ครับผม แล้วก็บ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่ 167 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝันที่ว่าบ้านเพิ่นคือเป็นงานบุญคนมาเต็มบ้านนะครับ บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นี่แหละครับ เน้นชุดนี่ละ เน้นชุด 509 ท่านผู้ชม 09 50 59 อันนี้ชุดเน้นนะครับ 167 ก็เป็นตัวรองนะครับผม 67 16 17 นะครับ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ จะเป็นจังใดงวดนี่ นะครับ ถ้ามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่มักก็เบิ่งซื่อๆ นี่แหละนะครับ แนวทางความฝัน งวดใดฝันแม่นตีแม่นกับเขานะพี่น้องเนาะ บางงวดก็บ่เข้านะครับผม งวดที่ผ่านมาก็บ่เข้านะครับท่านผู้ชม ตีบ่ได้นะครับ นี่ละนะ บ่าวเฒ่าก็สั่งลอตเตอรี่เจ้เพิ่นไว้ตัวนี้ละ 09 นี่ละนะครับ ตรงกับจากนครพนมนำ นครพนมเพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวด 09 นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดพี่น้อง ก็จะได้ออกเดินทางคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่ากะ นี่ครับ น้ำเพิ่งมาลงท่านผู้ชมนะครับ จะนำน้ำไปถวายปู่ 72 วันนี้นะครับผม 30 แพ็คนะครับ สาธุบุญกับ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับ ที่เพิ่นฝากถวายน้ำปู่นะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำนะครับ มื้อนี้เพิ่นฝากทำบุญถวายน้ำ 30 แพ็คนะครับ FC นะครับผม เพิ่นฝากมาทำบุญนะครับผม เอานะครับ ก็จะได้เดินทางท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อ พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ